ด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ใหม่เกือบยกแผงเลยนะครับผมตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยลายใหม่เป็น two-tone นะครับโช้คอัพและคอยล์สปริงใหม่เห็นไหมครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมทำให้รถนุ่มขึ้นนะครับขยับขึ้นมาแค่ ห้าหมื่น ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลเบนซ์ วันนี้เหมือนเดิมครับว่างอีกแล้ว <laughs> ก็เลยจะพามา รีวิวรถตัวใหม่กันนะครับผมแป๊บหนึ่งโอ้โหกล้องไปแล้ว หน้าม้าตัดผมมาใหม่เป็นไงครับ แย่เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เบนซ์ว่างอีกแล้วครับก็เลยจะพามาดูรถตัวใหม่นะครับเป็นรถ Corolla Cross GR Sport นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ออกมาเมื่อประมาณสักวันที่ สามสิบพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้รถอยู่ด้านหน้าโชว์รูมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับจอดแอบอยู่ ด้านหน้าเรานี่เองนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่จอดอยู่ด้านหน้าโชว์รูมของเรานี่เองนะครับ อ่า เราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะครับส่วนราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเบนซ์อธิบายทีนึงว่าว่ามีอะไรที่ มีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับผมเรามาดูกันเลยครับ นี่เป็นไง ผมว่าโอเคนะหน้าตาตัวนี้ ออกมาใหม่ นะครับมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นแบบ GR Sport นี่กับพี่การตลาดของเรานะครับเขากำลัง ถ่ายรีวิวอยู่เหมือนกันเบนก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายด้วยเลยนะครับนี่อุปกรณ์เข้าหมดเลยนะครับผมโทรศัพท์ ที่จับทุกอย่างกันสั่นของเขาหมดเลย <laughs> นี่นะครับผมให้ดูรอบคันอ่ะ ดูรอบคันก่อน นี่ นี่นะครับ รอบคัน สวยนะผมว่าโอเคมากเลย ทำมาได้แบบ เออลุคนี้พอ พอแบบน่าจับต้องหน่อยนะครับดูดีนะครับอย่างว่าเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลง ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนที่เร็วขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะครับ ขึ้นชื่อเลย GR Sport นะครับ นี่ด้านหลัง Corolla Cross ยังเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือนี่ โลโก้ จี อาร์ Sport นะครับ แปะมาด้านท้ายครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเบนพามาดูกันนะครับว่ามีอะไรนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับกับเจ้าตัว Corolla Cross GR Sport ตัวนี้นะครับผม อย่างแรกที่เราเห็นเลยครับ ด้านหน้า นี่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงส่วนของด้านล่างนะครับ สเกิร์ตหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าด้านหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม ไฟตัดหมอกขยับขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ ทัศนวิสัยยังดูดีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ใหม่เกือบยกแผงเลยนะครับผม ไฟตัดหมอกเริ่มเพิ่มขึ้นมาครับ จากตอนแรกอยู่ด้านล่างนะครับผม ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกแบบใหม่นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงรังผึ้งก็เปลี่ยนแบบใหม่ สเกิร์ตหน้านะครับ สีตัวกรอบด้านบนนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่นะครับ ด้านหน้า แต่ไฟหน้ายังเหมือนเดิมครับ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับผม นี่สัญลักษณ์สัญลักษณ์โตโยต้านะครับ ก็เปลี่ยนสีนะครับ ปกติแล้วไฮบริดนี่เขาจะใช้เป็นสีฟ้ายืนพื้นอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เปลี่ยนนะครับ เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้าที่ดูดุดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ เปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็นสีดำนะครับ กล้องหน้าเหมือนเดิม ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ด้านหน้าประมาณนี้ เพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่ ให้ดูด้านหน้าอีกรอบนึงนะครับ มา เดี๋ยวไล่มาทางด้านข้างนะครับ ที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยลายใหม่ เป็น two-tone นะครับ ลายใหม่ มากับขอบ สิบแปด ครับ ยางเหมือนเดิมนะครับผม แต่ลายล้อแม็กเปลี่ยนนะครับ นี่ สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อ สิบแปด นะครับ เป็นล้อลายใหม่ นี่นะครับ ต่อมาด้านข้างครับ สเกิร์ตด้านข้างตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับผม เข้ากับกระจังหน้า เอ่อ เข้ากับตัวสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับ นี่ให้ดูระยะไกลหน่อย อ่า นะครับ ต่อมาที่เด่นๆชัดๆเลยก็คือหลังคาดำนะครับ หลังคาดำมีการตกแต่งเพิ่มขึ้นมาทำสีเป็น two-tone นะครับ เป็นขาวเล่นกับดำนะครับ หรือเป็นแดงเล่นกับดำนะครับผม แต่ถ้าสีดำนี่ก็คือจะดำเหมือนกันทั้งคันนะครับ นี่หลังคาขึ้นมาครับ อย่างเหมือนเดิมตัวนี้ราวหลังคานะครับ มีสลูปให้นะครับผม นี่มาด้านข้างต่อเลยเหมือนเดิมครับด้านข้าง ล้อนะครับ ขอบสิบแปดลายใหม่นะครับผม สวยสวยผมว่าสวย ตัวนี้เหมาะเลยนะครับนี่แล้วก็ด้านหลัง เล็กๆน้อยๆนะครับเขาก็เพิ่มเติมมาให้อย่างเช่นในตัว ไฟท้ายนะครับ นี่ก็เพิ่มเป็นสีรมดำออกรมดำมาให้อ่ะเห็นเห็นเห็นไหมครับ Toyota Corolla Cross มีสัญลักษณ์อยู่นะครับผม ด้านหลังครับเป็น ตัวรมดำนะครับให้มันดูดุมากขึ้นนะครับผม นี่ด้านหลัง โลโก้ จี อาร์ Sport ครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม อ่า นี่ให้ดูรอบคันกันอีกทีนึงนะครับโอ้โห สวย โอเคอ่ะตัวเนี้ย ชอบเลย อืมนี่ครับโอ้พี่การตลาดกับเรากำลังถ่ายทำด้านล่างอยู่นะครับผม <laughs> อ่ะดูด้านหลังกันต่อนะครับนี่ นี่ด้านหลังมาพร้อมกับ ชุดสเกิร์ตนะครับ ด้านหลัง เป็นสเกิร์ตที่เข้าเข้ากับ ตัวรอบคันนะครับเป็นออกสีเงินนะครับตัดกับดำด้านบนนะครับ อ่า นี่ด้านหลังครับ สวย ยอดชอบมากเลยตัวนี้ เอามาโอเคนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ อ่า ขอบประตูยังไม่มีอะไรยังเหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างยังคงเหมือนเดิมแต่นี่ดู ดูการตกแต่งของภายใน กรอบ จากปกติเป็นสีไม่ใช่ดำเงาแบบนี้ นะครับเป็นออกขุ่นๆหน่อยนะครับ นี่ก็ทำมาเพื่อให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับนี่อย่างตัวนี้ นี่นะครับ น้ำพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่ากรอบตรงนี้จะจะเปลี่ยนไปนะครับพวงมาลัยอ่านะครับ จอเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเดิมอยู่ระบบเกียร์ อ่า นะครับภายใน อันนี้ครับที่เปลี่ยนมาเพิ่มเติม ชวบ เบาะครับ มีการดีไซน์ใหม่ นะครับพร้อมกับทำสี อ่าตัวสีขาวมาตัดตรงกลางนะครับนี่แล้วก็พร้อมกับ สัญลักษณ์ จี อาร์ นี่นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา อ่ะเบาะด้านหลังเหมือนกันครับเพิ่ม แถบสีขาวตรงกลางขึ้นมานะครับผม สุดยอดนะฮะนี่ หมุนลูฟ อ่าเปิดได้นะครับผม สุดยอดนะฮะโอเคเลยอะ ผมชอบตัวนี้สวย ด้านหลัง นี่ขนาดด้านหน้าเอ็นเบาะแบบแทบจะนอนนะครับ ด้านหลังยังมีกว้างยังมีพื้นที่กว้างขนาดนี้เลยนะครับแล้วดูเฮดรูม สูงครับ คนนั่งก็น่าจะเหลือได้สักประมาณ ยี่สิบสามสิบ เซนเลยครับ ช่วงเฮดรูมนะครับด้านบน แอร์มีเหมือนเดิมนะฮะ พร้อมกับที่ชาร์จ สอง สองจุดนะครับผม แอร์ด้านหลัง ภายในเหมือนเดิมครับด้านหลังก็ ไม่มีอะไร เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ นี่ อันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม กว้าง ให้ดูนะครับโอ้ กว้างมากครับตัวนี้ อ่า มีระบบเตือนด้วยนะครับ จึ๊บ อ่าไหมครับหยุด กลับขึ้นไปใหม่เขาจะไม่ทับทับอ่า ด้านบนของ คนที่กำลังใช้งานนะครับถ้าเกิดมี เอ่ออาจจะปิดลงมาโดยที่เรายังใช้งานอยู่เนี่ยระบบนี้เขาจะช่วยตัดไม่ให้อ่าหนีบเราได้นะครับ สุดยอดนะครับนี่ ดูอีกสักรอบหนึ่ง Toyota Corolla Cross ครับ ชุดใหม่ตัวใหม่นะครับ GR Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้า ยี่สิบสอง นะครับผม ราคาจากเดิมตัวท็อปเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ จี อาร์ ตัวใหม่นะครับ ราคาเพิ่มมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาเพิ่มขึ้นมา ห้าหมื่น บาทนะครับผมคุ้มอ่ะผมว่าในสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาแล้ว ได้อุปกรณ์ตกแต่งขนาดนี้นะครับผม คุ้มนะครับ สวยมาก หืมดู นี่นะครับ อ่าฮะ นะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอ่ะผมทวนกันอีกรอบนึง ด้านนอกเมื่อกี้ที่ที่เบนพูดไปนะด้านนอกจะเป็น ตัวชุดแต่งนะครับรอบคัน นี่นะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับสเกิร์ตหลัง หลังคาดำนะครับที่เพิ่มขึ้นมาภายนอก ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กอลลอย สิบแปดนิ้วเปลี่ยนลายใหม่นะครับผม นี่จะเป็นด้านนอกเนาะนะครับแล้วก็มีกรอบไฟท้ายอาจจะมีตกแต่งเล่นเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เป็นลมดำนะครับผม เพิ่มเติมขึ้นมานี่หลังคาดำนะครับ ส่วนภายในนะครับ นี่ คอนโซล ทำลายใหม่เป็นดำเงานะครับผม อ่าเป็นดำเงานะครับ นี่ แล้วก็เบาะนะครับ เบาะสีขาวอ่ามีแถบสีขาวขึ้นมานะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ จี อาร์ ตรงที่พิงศีรษะนะครับนี่ อ่าด้านหลังนะครับ เพิ่มตัว ลายเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มตรงที่ปูพื้นนะครับ มีสัญลักษณ์ จี อาร์ เพิ่มขึ้นมานะฮะ ส่วนระบบภายในนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ ในส่วนของ All Speed Radar Dynamic Cruise Control นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับของ จี อาร์ Sport Cross คันนี้นะครับ เพิ่มเติมมาคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ หยุดได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงและตัดการทำงานนะครับผม ตอนนี้เพิ่มเติมมาให้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับ ถึงศูนย์เลยนะครับผม ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านหลังมีโช้คอัพ โช้คอัพ แล้วก็คอยล์สปริงมาใหม่นะครับทำให้รถ นุ่มแล้วก็เกาะถนนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมมาให้ดู อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมพยายาม ทำให้ ให้ดูนะครับ อ่านี่ครับ โช้คอัพและคอยล์สปริงใหม่เห็นไหมครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมทำให้รถนุ่มขึ้นนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับราคาที่เพิ่มขึ้นมา ห้าหมื่น บาท จาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขยับขึ้นมาแค่ ห้าหมื่น ครับ มาเป็นราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ได้ชุดแต่งได้ครบชุดได้ อ่านวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็ โฉบเฉี่ยวนะครับ มีความปลอดภัยมากขึ้น อ่า เพิ่มเพิ่มมา ห้าหมื่น นี่ผมว่าคุ้มอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับผม เป็นไงครับ ตัวนี้ เจ้า Toyota Corolla Cross นะครับ ตัว จี อาร์ Sport มาใหม่นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถทักมาได้ที่ เอ่อ คอนแทคที่เดี๋ยวเบนจะให้ไว้ทันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม เพิ่มเติม สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามหรือว่าติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เบนซ์ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ